มันเลยไม่ได้หรอกพี่ เพราะว่าสปอตทีเดียวก็บึ้มแล้ว
ที่เดิมที่มันปูที่เมื่อกี้ปูแล้วยิงแล้วมันตายอ่ะเออพี่ยิงอะตายละ
พี่หลังหลังหลังคาที่เดิมดาดฟ้าเห็นปะ
พี่ยิงแล้วพี่ยิงตายแล้วพี่ยิงตายแล้ว
มีอีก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 สองตัวหลบหลังลิฟต์
ไอ้ตัวพี่ยิงไม่พี่เห็นมันตัวเดียวไงนะอ๋อเจอละ
เห็นปะ เห็นปะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตายแล้วนี่เพื่อนเพื่อนตายโอ้ยเฮีย
โอ้ย
ตัวหนึ่ง
ไอ้ <laughs> โอ้โหเฮียแม่งแม่นสัตว์อะ
ไม่สลอสลอมันแม่นอยู่แล้วพี่
สลอมมันดูดมันดูด
คือ ใช่ คือคือต้องรีบยิงแล้วรีบไปอ่ะเพราะว่าสลอมันแม่นมากเราบินนิ่งนานไม่ได้
ขอแค่ใกล้ๆอ่ะมันดูดเข้าเลย
มันไม่ดูหรอกแต่ว่าคือต้องรีบยิงแล้วรีบไปอ่ะฮออยู่นิ่งไม่ได้ถ้าเจอสลอนี่แบบ พังลูกเดียวอ่ะ
สลอดูดโหเมื่อกี้ผมยิงมา
ฮอมาพี่
ไหนวะโอเคเห็นละ
ขวา
สัตว์ ไปไหนไอ้เฮียแม่งอ้อมตึกไอ้สัตว์แม่งเหนือชั้นไอ้เฮีย
ยังเห็นอยู่บอมเบิ่มเบิ่ม
อ้าวโดนอะไรวะ
เนี่ยดูด
พี่หน้าหน้าเห็นเปล่าหน้าหน้าหน้าด้านล่างอ่ะ
กูยิงนะ
เปิด thermal พี่เปิด thermal แล้วมองตลอด ไม่งั้นพี่จะไม่เห็นในพวกตัวอย่างเงี้ย
เต็งโดนย้ายฝั่ง
มาแล้วพี่
เค
เอ๊ะมาแล้ว
ไม่พี่พี่
พอมาพอมาเห็นเปล่าซ้าย
บี จี ฟักชิตคืออะไรวะ
มันมันถูกผมฆ่าสาม ใช่ไหม
พี่ฮออีกลำมา
ไม่รู้อะเห็นมันพิมพ์ว่า บี จี ฟักชิตอะ
อ๋อทีมพี่เหรอเมื่อกี้มันถูกผมฆ่าสามไง
บี จี ฟักชิต ฟักชิต
ตายตายตาย
มีมีหลังคามันโดดมันโดด มีปะ
อ้าว
ไม่เห็นอะ
ลงลิฟต์เลย
อ่ะพี่ส่อง thermal ตึกหน้าให้หน่อยครับนี่ไงโดดลงเห็นปะ อ่ะเนี่ยเนี่ยตึกเนี้ยตึกเนี้ยตึกหน้าเลยตึกหน้าผมหน้าหน้าเลยพี่หน้าตรงเลย
พี่ยิงพี่ยิงหมดหมดแม็กไปแล้วมาแล้วเอ้ยเอ้ยฮอมมาฮอมมาปูปูขวาขวาขวา
เห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวกลับฐานกลับฐาน
จะหนีเหรอจะหนีเหรอโอเค
ต้องหนีก็พี่พี่หมดไหมอ่ะพี่
พี่ reload แล้วเฮ้ยโดนยิงเย็ดเจ้
ไม่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวพี่พี่ spot ฮอไปนะ
เฮ้ยกลับลำกลับลำกลับลำเลยกลับลำสู้เลยพี่ได้แล้ว
พี่ spot ฮอพี่ spot ฮอมันโดนฐานยิงอยู่แล้วนั่นไงเห็นปะ มันมันมาถึงฐานเราไม่ได้มันโดนป้อมฐานยิงคือถ้าถ้าเจออันนี้นี่นี่บนตึกบนตึกหน้าเห็นปะ
เห็นแล้วเห็นแล้วละ ตายตายสองเหลือหนึ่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 ง
อ่ะผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องหมุนผมต้องหมุนผมต้องหมุนอยู่นิ่งไม่ได้
เอ้ยไปไหนแล้วอะไอ้เหี้ยตายหมดเหรอ
ผมว่าเหลือนะ
เอ้ยมันมันไม่มีจุดเกิดมันมีแต่จุด spawn ไม่มีจุดเกิดอะ มันหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วยังไม่เจอละ
ลงลิฟต์มั้งถ้างั้นลงลิฟต์
เฮ้ยเดี๋ยวฮอมันจะมาอีกแล้วฮอแม่งเกิดแล้วอะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว ข้างหน้าเห็นปะกำลังจะ spot รอมันมาใกล้รอมาใกล้เดี๋ยวผมเงียบๆเข้าไป
เหี้ยสวยละ อยู่ไหนวะ
หน้าเรา
ไม่จะเอียงไปไหนวะ <laughs> สัตว์ไอ้เหี้ยไม่โคตรแน่
มันเสียการทรงตัวแล้วมันเสียการทรงตัวแล้วพี่เอา
เฮ้ยกู
แลกกันแลกกันแลกกันเราได้เปรียบเราได้เปรียบเราอยู่เหนือหัวมันโอเคจบ
ไอ้แต่แม่งโดนหนีเว้ย
อ่ะพี่ในน้ำยิงต่อเลย อยู่ในน้ำ
เห็นปะเปิด thermo มองไม่เห็นอะ
งั้นเราไปเอาฐานตรงนั้นตรงบอมเห็นเปล่าบอมบอม หน้าหน้าตึกหน้าตึกหันหน้าหน้าตรงเลยพี่หน้าตรงหน้าตรงบนตึก
เห็นไรไรละ
เยอะเลย
พี่เหลือตัวเหลือตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องดิฟนะ ผมนิ่งไม่ได้ถ้านิ่งมันเล็งแน่ มีกระโดดนั่นอะ
เหลือสองตัวสามตัวเลยหมู่นึงอ่ะแม่งแม่งอยู่หมู่นึงอ่ะ
ไม่ได้พี่อยู่นิ่งไม่ได้ ต้องหนีก่อน
อาคีสไนเทพ
อ้าว
ตึกเดิมตึกเดิมที่เดิม
เอาฮอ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 ข้างบนฮอเหนือหัวแล้ว
ไหนวะเนี่ย ไหนวะเนี่ย
ไอ้ซ้ายซ้าย
โอ้ เห็นแล้วเห็นแล้ว
ซ้ายซ้าย
ไอ้ละแม่งเอียงอีกแล้วไอ้สัตว์
ปล่อยปล่อยไปพี่กลับฐานเรากลับฐานตรงนี้เรากลับฐานได้เปรียบ
ไอพี่ยิงโดนไปสองสามดอกแล้วมันมันตามเราอ่ะ
ให้มันตามพี่มันโดนป้อมปืนฐานยิงอยู่แล้ว
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว หนีหนีกลับเลยแม่งดิฟยาวเลยเนี่ย ซ้ายซ้ายซ้ายฮอฮอธรรมดาฮอคนคนเนี่ยซ้ายซ้ายมือ ไปดิฟขวาละ
มันพังแล้วพังแล้วพี่ตึกตึกเดิมตึกเดิม โอ้ยเหี้ยโดนเอโดนเอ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 ยิง
เดี๋ยวพี่ reload พี่ reload พี่ reload อยู่กลับก่อนกลับก่อนได้พี่ reload มันรูสุดหมด
โอเคโอเค
นี่ตึกนี้ตึกนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวฮอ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 
ไหนวะ ไหนวะโบอ๋อเจอละ ไปไหนวะเลิฟแอดมิน เฮ้ย
ใคร
นี่ไงนี่ไงยิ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 งกลางมาเห็นปะ
ใครขับฮอวะเออ
<laughs> ก็น่าจบเลย
พี่หน้าตึกเห็นปะ ตึกหน้าเราอะ โอเคสวย
ไอ้ปูปูตึกเดิมตึกเดิม
แป๊บนึงแป๊บนึง
แต่ตึกนี้ก็มียังมีอยู่
กระสุนมีนะ เฮ้ยฮอ
โอ้สวยละสวยละสวยละ
ไม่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 สวยไม่สวยไม่สวยผมปล่อย อี ซี เอ็ม ละ เอ ผมใช้เอเรากัน
เฮ้ยมันตามมาปูกลับลำเลยกลับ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 ลำเลย
ให้มันตามให้มันตามให้มันตาม
โอ้ชิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคมันกลับว่ะมันกลับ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 
ให้มันตามมาให้มันตามมา มันไม่กล้ามันไม่กล้ามาฐานเราพี่เพราะว่าฐานเราฐานเราเนี่ยแม่งเป็นป้อมเลย
มันอ้อมอ้อมซ้ายมันไปฆ่าฆ่าฆ่าคอปเตอร์เราอะเห็นเปล่า
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ตกตึก
ผมค่อยๆ
ซ้ายซ้ายซ้ายมาซ้ายมาเนี่ยเนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว
อ้าวจบแล้ว
จบแล้วจบแล้ว
มาละ
เห็นแล้วเห็นแล้วมันได้เปรียบมันได้เปรียบ
ไป
เพราะว่ามันใช้ตึกบังได้ โอ้ยเหี้ย บึ้มสินะ
อ้าวผมพอดี
ชิบหาย
เย้
คนเดียวเลย
ดึบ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 ตกตึกมาพอดีเลย